เอามาดูการรักษาสมดุลอ่ารักษาดุลยภาพของร่างกายด้วยฮอร์โมนนะ ดุลยภาพ ด้วยฮอร์โมน การรักษาดุลยภาพของร่างกายด้วยฮอร์โมนเนี่ยมันจะมีสองแบบ ก็คือแบบกระตุ้นย้อนอ่ะเดี๋ยวก่อนการรักษาดุลยภาพของร่างกายมันจะเป็นแบบการควบคุมแบบย้อนกลับ ลักษณะของมันจะเป็นการควบคุม ควบคุมย้อนกลับ ก็คือว่าไอต่อมไร้ท่อใช่ไหมที่ที่ผลิตฮอร์โมนเนี่ย ต่อมไร้ท่อผลิตฮอร์โมนออกมาใช่ปะ ไปที่ target organ ก็คือเซลล์เป้าหมายเนี่ย target organ ทีนี้พอ organ มีการ target organ คือเซลล์เป้าหมายเนี่ยมีการทำงานมากๆมากๆปั๊บมันจะมีการกระตุ้นย้อนกลับก็คือไปกลับไปต่อมเดิมให้มันหยุดทำงานหรือกระตุ้นให้มีการทำงานเพราะฉะนั้นการควบคุมแบบย้อนกลับจะมีสองแบบ ก็คือเป็นการ อันแรกคือยับยั้ง ย้อนกลับ กับอันที่สองคือการ กระตุ้นย้อนกลับ ยับยั้งถูกไหมมันเป็นในแง่ลบใช่ปะเราจะเรียกยับยั้งภาษาอังกฤษว่า negative ย้อนกลับก็คือ feedback ส่วนถ้าเป็นกระตุ้นมันจะเป็นในแง่บวกถูกปะเป็น positive ฉะนั้นเออเออเป็น positive ฉะนั้นกระตุ้นย้อนกลับเราจะเรียกว่า positive feedback โอเคปะ